สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันใน Socialcam นะคะ ก็จะเอาของที่เรากินในแต่ละวันนะคะ เอามาให้ดูเวลาที่แบบว่าเราไม่ได้ทำคลิปนานๆหลายวันอย่างเงี้ยก็จะมีคนเข้าไปถามหาไปทักนะคะว่าหายไปไหนก็เลยเออไม่รู้จะทำอะไรให้ดูก็เลยเอาของที่เราที่เรากินทุกวันประจำวันนะคะ เอามาให้ดูว่าแต่ละวันเรากินอะไรบ้างนะคะ มันเหมือนกับเป็นกิจวัตรประจำวันว่าแต่ละวันเนี้ย เหมือนเราทาครีมกันแดดครีมกันแดดหรือว่าบำรุงผิวเราก็จะทำทุกวันใช่ไหมเหมือนเรากินอะไรพวกเนี้ยเราก็จะ แต่ละวันเราจะนั่งคิดว่าวันนี้เรากินกูต้าหรือยังกินอ่า L-Carnitine เพื่อลดไขมันหรือยังหรือว่ากินอ่าคอลลาเจนหรือยังกินวิตามินซีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออเอามาให้ดูว่าแต่ละวันเนี่ยเรากินอะไรบ้างนะอันแรกเลยมันก็จะเป็นคอลลาเจนแบบชงนะก็คือช่วงนี้กินอยู่เนาะโอเคก่อนหน้านั้นก็จะกินแบบแคปซูลนะกินวันละเม็ดนะคะก็ตอนท้องว่างๆจะเห็นผลนะคะแล้วก็ทีนี้เขาบอกว่าให้กินกูต้าหรือว่าคอลลาเจนพวกนี้จะต้องกินแบบสลับสลับกันไปมาอย่ากินอะไรซ้ำๆบ่อยๆนะก็เลยเออเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าแบบชงมันจะช่วยในเรื่องการดูดซึมได้ดีนะคะก็เลยเออเปลี่ยนมาเป็นแบบชงบ้างอันนี้ก็ก็ดีก็อร่อยดีค่ะมันจะฝืดๆฝาดๆเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบว่า หวานแล้วก็เปรี้ยวอะไรประมาณนั้นนะคะก็คือเราช่วงนี้เราเป็นสิวนะคะเขาบอกว่าให้กินแบบพวกกูต้าหรือว่าคอลลาเจนเนี่ยมันจะช่วยลดรอยสิวได้เร็วขึ้นก็เลยเออกินอันนี้แบบชงวันละซองก็พอนะมันก็ถูกดีด้วยนะคะอันนี้เป็นคอลลาเจนสองแสนนะคะเป็นนี่แหละอันนี้แหละกล่องลักษณะนี้นะคะและหลังจากนั้นเราก็จะกินกูต้า ของโลเซนอันนี้ก็คือเป็นไม่ใช่แบบชงเป็นแบบเม็ดนะคะก็คืออมวันละเม็ดเวลาไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เวลาที่กินพวกนี้เขาบอกว่าให้กินวิตามินซีควบคู่ไปด้วยมันจะเห็นผลเร็วนะคะเราก็ไม่คิดอะไรไม่ออกอะไรถูกอะไรผิดเราไม่รู้อะค่ะแต่ว่าเรากินแล้วเรารู้สึกดีมีความรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นก็กินไปอย่างนั้นแหละนะอันนี้ก็ซื้อมากระปุกนึงแล้วก็กินได้ทั้งบ้านอะไรเงี้ยเป็นวิตามินซีที่เด็กๆเขาชอบกินกันอ่ะจริงๆแล้วพวกอาหารเสริมพวกกูต้าหรือว่าคอลลาเจนพวกนี้มันจะมีเอ่อ เอ่อวิตามินซีที่มาจากผลไม้ผสมอยู่นะคะบอกว่ากินควบคู่กันไปมันจะเห็นผลได้เร็วขึ้นก็เลยเออ กินแล้วรู้สึกดีก็กินกินไปอย่างนั้นแหละเราไม่คิดอะไรมากมายนะคะอันนี้ก็จะเป็นของเอ่อยี่ห้อโรเซนเป็น พี พี ที เป็นแอลกูต้าเขาบอกว่าอมวันละเม็ดมันจะช่วยในเรื่องการเผาผลาญไขมันที่มันสะสมคือพออายุเรามากขึ้นใช่ไหมมันก็จะไขมันมันสะสมนะคะมันจะไปเร่งการเผาผลาญทีนี้เรากินแล้วก็รู้สึกงั้นๆแหละที่ที่มีรูปแพนเค้กโฆษณาเนี่ย กินแล้วก็รู้สึกไม่ไม่รู้สึกว่ามันเผาผลาญหรือว่าผอมลงเลยแต่ว่าพอกิน Slimming Diet อันนี้คือ Slimming Diet นะคะก็กินแบบไม่ได้กินทุกวันกินเฉพาะเวลาที่แบบว่าเออรู้สึกมีความรู้สึกว่าตัวเองแบบอ้วนขึ้นก็กินอะไรประมาณนั้นอ่ะกินวันละเม็ดก่อนอาหารอะไรเงี้ยมันจะเร่งการเผาผลาญได้มากกว่าคนที่ตามเราใน ไอ จี นะคะจะเห็นว่าเราผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ชอบกินมากแต่ทำไมไม่อ้วนเพราะว่าเรามีตัวช่วย Slimming Diet นะคะก็มันก็กินแบบว่าช่วงเวลาที่แบบว่าเรารู้สึกอ้วนขึ้นก็กินไปอย่างนั้นแหละทีนี้อันต่อมามันก็จะเป็นน้ำมันตับปลาน้ำมันตับปลาอันนี้ย่าซื้อมาฝากกินแล้วรู้สึกว่าเจริญอาหารก็คืออร่อยขึ้นนะคะก็กินวันละเม็ด นี่แหละ ก็กินกินไปอย่างนั้นแหละก็คือได้มาฟรีนะคะคิดอะไรไม่ออกอันต่อมาก็กินบำรุงโลหิตนะเป็นคนเลือดน้อยโลหิตจางโอเควันนี้ก็คงจะหายคิดถึงกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ